สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hobby Bugong Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นรายการพิเศษมาคุยกันเล่นๆเนอะเหมือนเดิมผมจะเอาลงสำหรับ Member Only ไปก่อนนะครับ แล้วทิ้งไว้สัก 1 สัปดาห์แล้วเดี๋ยวผมค่อยเปิด Public ให้ทุกท่านปกติได้ทราบกันอีกที ตอนนี้ก็โซเอากันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Secret Lair Deadpool ตัวนี้แม่งป่วนจริงเว้ย เพราะว่าใครๆก็คิดว่าแม่งแค่มุก April Fool ไงมันดันออกมาตอนวัน April Fool พอดี แถมเทคมันก็ไม่เหมือนการ์ดที่เอามาเล่นได้จริงอะแหม you control text box เอ้ยไม่ใช่ control ขอโทษ exchange text box เนี่ยครับ ก็เลยทำให้เหมือนเป็น blessing in disguise อะผมนึกภาษาไทยไม่ออกนะ เหมือนประมาณว่าแบบมันก็กลายเป็นข้อดีที่เกิดขึ้นในเรื่องแย่ๆเนอะว่าตัว Deadpool ตัวนี้เนี่ยอยู่รอดไม่โซเอาทันที อยู่มาได้ต้องวันครึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ เป็นหนึ่งใน Secret Lair ที่ยอดออเดอร์ถล่มทลายคนซื้อเยอะจริงๆ ใครซื้อทันไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ทันตอนนี้เราน่าจะยังเหลือ non-foil อยู่นิดนึง สามารถติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับ เพราะสาเหตุที่ผมบอกว่ายินดีด้วยก็เพราะว่าราคามันพุ่งไปไกลเรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าแค่ไอ้2ใบที่แพงที่สุดก็คือตัว Deadpool กับ Relic มั้ง2ใบนี้รวมกันก็ 60-70 เหรียญแล้วอ่ะที่เหลือคือของแถมเว้ย แถมไหนจะยังมี Blacker Lotus เป็น bonus card แบบ rare ให้ลุ้นกันเพิ่มอีกด้วยนะครับ ก็ใคร pre ไม่ทันลองติดต่อมาได้ ใครที่ pre ทันก็ยินดีด้วยนะครับ สาเหตุที่หลาย ๆ คนกำลังคิดว่าแบบเฮ้ย Deadpool แม่งปริ้นมาเยอะแน่ ๆ เลยมันถึงได้ไม่โซเอาทันทีทันใดขนาดนั้น ผมคิดว่ามันมีหลายปัจจัยรวมกันเว้ยก็เลยอยากจะมาพูดเล่นกันในคลิปนี้ไงก็อย่างแรกเลยผมคิดว่าเขาปริ้นมาเพิ่มขึ้นจริง ๆ เว้ยเพราะว่ามันก็ต้องมีบทเรียนใช่ไหมคือตอนสมัย Secret Lair Marvel เมื่อปลายปีที่แล้วอะที่ของหมดอย่างรวดเร็วนั่นนะแม้มันจะโดน scalper โดน reseller ซัดไปซะเยอะก็เหอะสุดท้ายแล้ว Wizards เขาก็มองเว้ยว่าแม่งไอ้เชี่ยขายหมดเร็วขนาดนี้งั้นพิมพ์เพิ่มดีวะไม่งั้นเขาก็ขาดโอกาสการทำรายได้ไปอ่ะแทนที่จะขายได้ 250 ชุด ดันขายได้แค่ 200 ชุดอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมมั่วตัวเลขขึ้นมานะ ตัวเลขจริงๆมันหลักหมื่นนะมันไม่ใช่หลักร้อยหรอกหนึ่งก็คือ Wizards print เพิ่ม อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจ แต่อันนี้เป็นปัจจัยที่เล็กที่สุดเว้ย ปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ คือมันมาแบบไม่ให้ตั้งตัว นี่เป็น Secret Lair ครั้งแรกเว้ยที่แบบประกาศปุ๊บ ขายปั๊บ นอกจาก Chaos Vault อะ Chaos Vault ผมยังไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่ เพราะผมดูแล้ว print run เขาน้อยมากแน่ ๆ และ Chaos Vault มันเกิดมาเพื่อทำให้คนสามารถสั่ง Secret Lair ได้โดยที่แบบไม่ต้องเสียค่าส่งอะใช่ไหมเพราะว่าโดยปกติแล้วเขาต้องพยายามสั่งให้ถึง 100 เหรียญเพื่อให้ค่าส่งฟรี ไม่งั้นจะเจอค่าส่ง 10 เหรียญ Chaos Vault มันโผล่มาแค่อันเดียว 2 อันเพื่อให้คนสามารถเอองั้นใส่อันนี้เติมไปให้เต็มแล้วกันอะไรประมาณนี้มันคนละแบบกัน อันนี้มันเป็น Secret Lair ตัวหลักจริง ๆ เลยนะครับของ Marvel ด้วย อย่างที่ 2 ก็คือมันมาโดยไม่ตั้งตัวเนอะพอมันมาโดยไม่ให้ตั้งตัวปุ๊บเนี่ยพวก reseller พวก scalper มันมาตามไม่ทันไงคนพวกนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนเล่น Magic ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า Magic เขาเป็น reseller ที่เขาพร้อมจะโดดลงไปซื้อทุกอย่างที่จะขาดตลาดเพื่อที่จะเอามาขายในราคา resale ได้เนี่ยคือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะครับก็คือมันไม่มี bundle พอมันไม่มี bundle ปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า ปกติเวลาพวก reseller พวกอะไรพวกนี้มาซื้อเขาก็จะซื้อสมมุติเป็นสปอนบ๊อบนะเขาก็จะซื้อสปอนบ๊อบ bundle สปอนบ๊อบ bundle every fucking thing รวมกันหมดเลย มันก็เหมือนกลายเป็นว่าสปอนบ๊อบ5ชุด bundle จากสปอนบ๊อบอีก 5 ชุด bundle ทุกอย่างอีก 5 ชุด ซื้อรอบเดียวได้ 15 กล่องเว้ย แต่รอบนี้ไม่มีไง คุณต้องซื้อ Deadpool คุณอยากซื้อเพิ่มอ่ะไปหาอีก ID หนึ่ง Deadpool มันได้แค่ทีละ3อ่ะอีกสาเหตุหนึ่งด้วยก็คือปกติเนี่ย Secret Lair จะกดได้มากสุดทีละ 5 ชุดต่อ1 ID แต่อันนี้ดันกดได้แค่ 3 ชุด ก็เลยเป็นสาเหตุที่ 4 ด้วยที่ตัว Secret Lair ตัวนี้มันขายหมดช้ามากๆ ก็น่าจะเป็นสาเหตุทั้งหมดที่รวมกันแล้วทำให้ตัว Secret Lair Deadpool ไม่ได้โซเอารวดเร็วเหมือนกับเมื่อ Marvel ตอนปลายปีนะ ผมก็หวังว่า Wizards จะเรียนรู้แล้วก็มองว่าเป็นอะไรที่สามารถมาช่วยให้กับแฟนๆ Magic ได้นะครับ คือเอาตรงๆ ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเห็นใจแฟนๆ ของเขามากขนาดนั้นหรอกเขาสนแค่ยอดขายอะแต่อย่างน้อยก็ทำให้มันดีกว่าตอน Marvel เมื่อปลายปีที่แล้วแล้วกันวะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็สู้ๆ ขอให้ Secret Lair Final Fantasy ไม่เจอปัญหาเดียวกับ Marvel แล้วกันนะครับ ผมอยากให้มันมาแบบนี้เลยมาแบบปุบปับให้พวก scalper ไม่รู้เรื่องถ้าเป็นไปได้ แล้วก็มีจำนวนมากจะได้ของกันอย่างทั่วถึงนะครับ จริงๆ มันก็มีคนมาถามมานะว่าร้าน Hobby Bugong จะทำไงกับ Secret Lair Final Fantasy ผมคิดว่าน่าจะใช้วิธีให้แค่ลงชื่อ wish list ไว้ก่อน แต่ไม่ pre order ไม่ให้จ่ายมัดจำอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีความมั่นใจแม้แต่นิดเลยว่าจะสามารถกด Secret Lair นี้ได้ทัน จะพยายามทำให้ดีที่สุด และจะพยายามทำให้ดีกว่ารอบที่ผ่านๆมาด้วย ก็คือรอบที่ผ่านๆมาผมจะทำคนเดียวนะรอบนี้ผมจะเกณฑ์คนมาช่วยด้วย เพื่อให้ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง แต่ก็อย่างที่บอกมันพูดยากอะว่าจะได้ของหรือเปล่าก็เลยคิดว่าน่าจะได้แค่ wish list ไว้ก่อนแล้วมาดูอีกทีว่าจะได้ของไหม ถ้าได้ของครบก็happy ทุกคนนะครับ เราก็จะได้ Secret Lair Final Fantasy ไปเก็บกันทุกคนเลย แต่ถ้าได้ไม่ครบผมก็ต้องเรียนตรงๆ ก็คือผมจำเป็นจะต้องให้ priority กับลูกค้าประจำของผมก่อน แล้วค่อยให้ลูกค้าที่เป็นขาจร passerby อะไรพวกนี้มาอีกล็อตหนึ่งยังไม่ได้คิดนะครับว่าจะแบ่งยังไง เพราะเราไม่เห็นตัวเลขกันเนอะเราจะไปคิดล่วงหน้ามันก็คิดยากอะแต่ผมคิดไว้คร่าวๆ ก็น่าจะเป็นอะไรทำนองแบบสมมุติถ้าได้มา100ชิ้น ก็อาจจะเอาแบบ 70 ชิ้นไปให้ลูกค้าเก่าอีก 30 ชิ้นไปให้ลูกค้าใหม่ โดยที่ถ้า 30 ชิ้นนั้นมันไม่พอก็ต้องสุ่มเอาอะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนก็จะต้องมีจำกัดจำนวนนะครับ เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ของเยอะที่สุดนะเนอะไม่ใช่คนเดียวมาผมเอา 20 กล่องพี่มันก็แบบแหม 20 กล่อง คุณไม่ได้เอาไปสะสมหรอก คุณเอาไปขายต่อใช่ไหมล่ะ เราก็อยากให้แบบ spread the love อะให้ทุกคนได้อะไรประมาณนี้ถ้าเท่ากันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมจะได้แบบถ้ามี talking point อะไร ก็จะเอามาคุยกับทุกท่านเล่นๆ อย่างนี้อีกเรื่อยๆ อีกทีนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ